สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูตุ๊ก
ครูเอค่ะ
ครูฟ้องค่ะ
จะมาสอนเสริมเกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้เด็กๆนะคะลูก พยัญชนะไทย พยัญชนะภาษาอังกฤษของเราตัวแรกเลยนะคะลูก แล้วคุณครูก็จะมีเป็นคำศัพท์ง่ายๆ มาสอนเด็กนะคะ พยัญชนะภาษาอังกฤษตัวแรกเลย เด็กๆทราบไหมตัวอะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ
อะไรนะ
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ค่ะ อะไรนะคะ โอ้ เด็กๆบอกตัว A ค่ะคุณตุ๊ก
หรอ ถูกไหมคะคุณครูเอ๋
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง แสดงว่าเก่งมากๆเลย แล้ววันนี้ศัพท์ของเรานะคะเป็นคำง่ายๆ ผสมกันง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากคุณครูฟ้องก่อนเลยค่ะ
ตัว A นะคะ
ตัว N จ้า
T ค่ะ Ant อะไรเอ่ย
Ant แปลว่า มดค่ะ Ant แปลว่ามด
แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้แหละว่าเด็กๆอ่ะจะออกเสียงเหมือนเราได้หรือเปล่า ลองให้เด็กๆออกเสียงให้เราฟังดีไหมคะคุณครู
ดีจ้า
เริ่มจากตัวแรกตัวอะไรนะคะครูฟ้อง
ตัว A ค่ะ
ตัว A ออกเสียงให้ฟังหน่อยค่ะ อีกทีสิคะ
A ค่ะ
เด็กๆออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง
ตัว A ค่ะ
A อ่ะ ต่อไปตัวอะไรคะคุณตุ๊ก
ตัว N
N เด็กๆออกเสียงจ้า ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ได้ยินไหมคะ เอา N จ้า
N
ตัว N
ตัวสุดท้ายตัว T
อ่ะ แต่เด็กๆออกอีกรอบหนึ่งสิคะเด็กๆ เงียบเลยคุณครูเอ๋
ขออีกที ขออีกที อะไรนะคะ พยัญชนะภาษาอังกฤษสามตัวนี้ A N T รวมกันเป็น ant มด
Ant มด มีมดด้วยนะคะลูก ตัวนี้นะคะ มีมดนะคะลูก
วันนี้คุณครูเอ๋ ครูตุ๊ก และครูฟ้องมาเสนอคำศัพท์คำง่ายๆ คือ ant มด แล้วสัปดาห์ต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรดี ไม่บอกดีกว่าเนอะครูตุ๊กเนอะ ให้เด็กๆได้ลุ้นกันดีกว่า
รอชมนะคะลูก
อย่าลืมออกเสียงให้คุณครูฟังด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้อะไรตัวอะไรนะครูฟ้อง
พยัญชนะครูฟ้องเนี่ยตัวอะไร
ตัว A ค่ะ
ครูตุ๊กล่ะคะ
ตัว N ค่ะ
ตัว T ค่ะ รวมกันเป็น ant มด
มด
ถ้างั้นสัปดาห์นี้เราทิ้งคำศัพท์คำว่า ant มดไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกับคำใหม่ๆดีกว่า รอลุ้นกันนะคะ เราจะมีคำอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน สัปดาห์นี้พวกเราสามคนลาไปก่อนนะคะ
สวัส ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย